คนเฒ่าบ้าน
คิดถึงคิดถึงบ้านโกงนี่แหละ คิดถึงญาติผู้ใหญ่บ้านโกงนี่แหละ
คิดถึงคนเฒ่าบ้าน
อบอุ่นขนาดเจ้าติดใจ โอ้นี่เปิ้นกำลังแปลงแคะขนมครกกันนะเจ้า
เขาเลิกไป
โอ้
ไปไหนก็ ไปตากพม่าเตาผมอายุ56มาที่นี่70
ขนาด หอม นี่เปิ้นกำลังปิ้งข้าวแคบนะเจ้ากำลังปิ้งกัน ปิ้งข้าวแคบด้วยเตาถ่านร้อนๆเตาร้อนๆขนมครกก็ร้อน
นี่เป็นเพลงบ้านเฮาค่ะ
ๆมาเหมา มาเหมาข้าวมันปิ้ง มาเหมาข้าวมันปิ้ง อร่อยอร่อยกลับไปบ้านเชียงใหม่ จะโก้ก็ติดใจ ห่ำหากาบ้านกงนี่แหละ วัดบ้านกงนี่แหละ